สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเกมมาแนะนำเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Sword of Convallaria นะครับผมเป็นเกมที่มีความตึงและเกลือพอสมควรเลยฮะ <laughs> สำหรับสายเด็กหนวดนะฮะถ้าใครที่เคยเล่นนะครับ Tactics Ogre นะครับเกมนี้นะฮะลักษณะเหมือนกันเลยครับผม มาระลึกความหลังด้วยกันครับ ไปครับเราเข้าไปดูในตัวเกมกันครับผม ครับผมในตัวเกมนะครับลักษณะจะเป็นตัวละครพิกเซลนะครับเหมือน Tactics Ogre นะครับแต่ว่าจะดีกว่าตรงที่มีการตัด cutscene ท่าไม้ตายให้ดูนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาในระบบของกาชานะครับแล้วก็การอัพตัวละครซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับถือว่าเป็นเกมที่ทำได้ดีเกมหนึ่งเลยครับเกมนี้สนุกมากๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ในเรื่องของตัวละครครับ ในส่วนของตัวละครนะครับจะมีการอัปเกรดดาวนะฮะของตัวละครนะครับ โดยตรงส่วนนี้นะครับเกมทำมาได้ดีมากๆครับมีการเห็นใจผู้เล่นนะฮะด้วยการไม่ต้องเปิดซ้ำทุกตัวนะครับ เราสามารถฟาร์มเศษได้ครับผม ผู้เล่นสายฟรีทุกคนนะฮะอยู่ได้นะครับเกมนี้ขอให้ขยันหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ skill ตัวละครนะครับจะเป็นการแบ่งอัพนะครับสองฝั่งนะครับให้ผู้เล่นเลือกนะครับว่าจะเล่น skill ฝั่งไหนนะครับทำให้ตัวละครนะสามารถเล่นได้หลายสายนะอันนี้เจ๋งมากๆเลยครับสำหรับระบบนี้นะครับ เนี่ยครับพอเลือกมานะให้เราเลือกใส่ skill ได้เลยครับตัวละครเราจะเล่นแบบสายไหนก็ได้นะครับอย่างที่เราชอบนะครับสามารถ mix ได้หมดเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในฉากต่อสู้กันดีกว่าครับเพื่อนๆเนี่ยครับในฉากต่อสู้นะครับจะเป็นการวางทัพจัดกลยุทธ์นะครับว่าตัวละครไหนควรลงยังไงนะครับผม แล้วก็มีการใช้ skill ต่างๆนะครับ ลักษณะการต่อสู้นะครับเหมือน Final Tactics แล้วก็ Tactics Ogre ผสมกันเลยครับ ถือว่าระบบเกมทำได้ดีมากๆครับผม เนี่ยฮะแล้วฉากต่อสู้นะครับเห็นไหมฮะมี cutscene ให้ดูด้วยนะครับ ถือว่าทำได้ดีฮะชอบไหมตรงนี้ชอบจริงครับ แล้วก็เกมนี้นะครับสามารถ auto ได้นะครับไม่ต้องเหนื่อยเปลืองสมองมากนะครับบางทีแค่จัดทัพแล้วก็ปล่อยให้มันเดินตีเองก็ได้ครับผม ไม่เสียเวลานะครับ ครับผมฉากต่อสู้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นกันต่อครับ เนี่ยครับระบบที่พูดถึงนะครับเข้าไปนะครับจะเป็นการฟาร์มรายวันนะครับ อันนี้ครับระบบสำคัญนะครับฟาร์มเศษตัวละครนะครับคุณชอบตัวไหนคุณสามารถเอามาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเพชรซ้ำตัวเดิมหลายๆตัวเหมือนหลายๆเกมนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆครับระบบนี้ เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ drop เศษให้เรานะครับ ให้เราไปปั้นตัวละครต่อนะครับ เนี่ยครับเราจะปั้นตัวไหนนะฮะกดดูนะครับว่ามันต้องการใช้เศษเท่าไหร่นะครับ มันจะมีบอกนะกดตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ เราจะใช้ 120 นะครับในการอัพ 5 ดาวนะครับผม โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Sword of Convallaria นะครับขอบคุณเกมเมอร์ทุกคนนะที่ชมกันจนจบคลิปนะครับยังไงก็ไปสนุกด้วยกันครับสำหรับเกมนี้ครับผม ยังไงก็แนะนำเกมมันเข้ามาได้นะครับ มีเกมอะไรสนุกๆนะฝากมาบอกกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ